ดีนะคะ ได้ดูสุขภาพตัวเองด้วย แล้วก็จุดแรกก็มาวัตถุวัตถุมงคลค่ะ ดีมากเลยค่ะ เราก็จะรู้ว่า เอ่อกราฟชีวิตของเราเป็นยังไงนะคะ ตอนแรกก็ตกเลยค่ะ ตกอยู่ที่ ที่นอนเตียง กราฟต่อมาก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น ผลสรุปรวมแล้วต้องออกกำลังกายค่ะ ถ้าไม่ออก ถ้าไม่ออกกำลังกาย ผลทายมาว่าอนาคตน่าจะเป็นสโตรก <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วก็มีจุดอื่นก็จะเป็นวัดตาค่ะ วัดตา วัดสายตาเรา แล้วก็มวลกระดูก ก็อยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องออกกำลังกายค่ะ งานนี้ดีมากเลยค่ะ อยากให้ประชาชนทั่วไปอ่ะได้มีโอกาสได้เข้ามาในงานนี้ เพราะว่าจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนที่เรา ยังไม่มีโอกาสที่แบบว่า ได้ดูได้ได้ดูสภาพร่างกายของตัวเองอะค่ะ ถ้าสมมุติเราเบื้องต้นเรามาดูแล้วอะสภาพร่างกายของตัวเองอะเป็นประมาณไหน เราจะได้ต่อยอดไปเรื่อยๆ คือถ้าเรารู้ว่าเราอะต้อง ต้องต้องดูแลตัวเอง เราก็ มาในจุดของแพทย์ที่โรงพยาบาลของมนได้นะคะ อย่างรู้ตัวเองว่าจะต้องอนาคตเป็นสโตรกเราต้องออกกำลังกายแล้วก็ไปปรึกษาแพทย์เฉพาะทางอย่างเงี้ยค่ะ ว่าจะ ต้องปฏิบัติตัวอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อรู้สึกดีครับรู้สึกว่าทำให้ชีวิตแบบมีความรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นจากการที่เราได้ดูโฆษณาของ เอ่อประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยของคณะแพทย์นะครับเลยได้มาตรวจอ่ากราฟชีวิตครับ แล้วก็มีการตรวจความดันตรวจเอ่อ น้ำหนักตรวจสายตาตรวจอะไรหลายอย่างครับแล้วก็ได้ของแถมด้วยครับเขาสอนให้รู้ว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงหลังจากที่เราตรวจไปแล้วครับอย่างของผมเนี่ยค่อนข้างมีน้ำตาลสูงเขาก็จะบอกเรื่องเกี่ยวกับการทานอาหารการออกกำลังกายหรือว่าอาหาทางแก้ที่เหมือนกับว่าสมมุติเราอยากทานน้ำอัดลมเราทานต่อไปเราจะทานลำบากแล้วเราควรจะแก้ด้วยวิธีไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับทางเลือกครับครับเป็นกิจกรรมที่ฟรีด้วยครับผมชอบ แล้วก็ทำให้สุขภาพของคนที่มาเข้ารับการรักษาดีขึ้นด้วยครับ
ปกติเราก็จะมีการจัดบริการวิชาการในทุกปีค่ะ ปีนี้ธีมของเราก็คือ Good Health and Well-being เพื่อให้ความรู้กับบุคลากร ประชาชน ผู้รับบริการที่มาโรงพยาบาล หรือปีนี้นี่เราเหมือนจะมีให้นัดออนไลน์มาจากต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็มีการนอกจากให้ความรู้แล้วมีการตรวจสุขภาพเบื้องต้น ปีนี้ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตรวจสุขภาพของลานสายตาค่ะ ซึ่งมีเครื่องมือ มีเครื่องวัดความหนาแน่นกระดูก มีกิจกรรมมากมาย เพื่อให้ทุกท่านได้ตระหนักถึงการดูแลสุขภาพค่ะ
ครับก็ใน ไฮไลท์ของงานวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกราฟชีวิตกราฟสุขภาพที่ที่ได้โชว์ไว้เนี่ยครับ วัตถุประสงค์ของการคิดกราฟชีวิตกราฟสุขภาพนี้ขึ้นมาก็คือเราต้องการที่จะสื่อสารให้กับประชาชนที่มาตรวจสุขภาพมาตรวจเลือดแล้วสามารถที่จะจำผลได้แปลผลได้เพื่อเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันว่าตัวเองจะต้องระวังอะไรจะต้องทานอาหารยังไง ก็เพื่อปรับให้สื่อสารได้เข้าใจง่ายก็คนไทยเราชอบสายมูในบางคนนะครับก็เลยว่า ทำเหมือนกับการดูดวงเป็นกราฟชีวิตกราฟสุขภาพนำผลเลือดที่เจาะได้ครับมาพลอตกราฟที่เราคิดกันนะครับแล้วก็ กราฟจะอยู่ในส่วนสีเขียวสีเหลืองสีแดงครับถ้าสีเขียวก็คือสุขภาพดีสีเหลืองเนี่ยคือเป็นชีวิตที่ต้องเลือกว่าจะต้องเลือกยังไงเลือกทำตัวยังไงเลือกทานอาหารแบบไหนเลือกออกกำลังกายยังไงสีแดงนี่ต้องระมัดระวังต้องรีบพบแพทย์แล้วก็ทานยาแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสะเดาะเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยครับนะที่เราจะชอบพูดกันว่าต้องไปสะเดาะเคราะห์หรือไปเงี้ยแต่ว่าการสะเดาะเคราะห์นั้นจะต้องเป็นการสะเดาะให้ตัวเองหมายความว่าทำให้ตัวเองดีขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นครับหลังจากที่ท่านคณบดีตรวจเรียบร้อยแล้วเราพบว่ามีสิ่งที่ท่านคณบดีจะต้องไปปฏิบัติตัวต่อเพราะเราก็เลยมอบวัตถุมงคลนะครับไม่ใช่วัตถุมงคลแต่เป็นวัตถุมงคลเพื่อที่จะได้ไปวัดรอบเอวแล้วก็ไปวัดดูว่าจะต้องคอยควบคุมไม่ให้เกินตามนี้แล้วก็จะได้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีกราฟชีวิตกราฟสุขภาพที่ดีขึ้นครับ